สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช นักวิชาการอิสระนายอัษฎางค์ ยมนาคโพสต์ Facebook เอ็ดดี้อัษฎางค์ ยมนาคระบุว่าใครใหญ่กว่านายก ไปพบผู้นำรัสเซียก็แสดงกริยากระสับกระส่ายกระวนกระวายลุกลี้ลุกลนบ่งบอกถึงความกลัวการยอมจำนนต่ออำนาจที่เหนือกว่าก่อนจะเจรจาสำเร็จด้วยซ้ำนี่หรือภาวะผู้นำท่านผู้นำอยู่เมืองไทยก็แสดงกริยาที่บ่งบอกถึงอาการเดียวกันตัวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นนายกซึ่งใหญ่ที่สุดทั้งวัยวุฒิคุณวุฒิและตำแหน่งหน้าที่แต่ก้มหัวให้เด็กผู้หญิงที่อ่อนทั้งวัยวุฒิคุณวุฒิและตำแหน่งหน้าที่นี่หรือภาวะผู้นำของท่านผู้นำหรือว่านางผู้นี้มีสิ่งที่เหนือกว่าซึ่งนั่นคือการเป็นลูกสาวเจ้าของพรรคกริยาแบบนี้จะบ่งบอกว่านายกรัฐมนตรีของไทยปฏิบัติหน้าที่เพื่อไทยหรือเพื่อพรรคเพื่อไทยกันล่ะนี่หรือภาวะผู้นำของท่านผู้นำคำตอบอยู่ที่ภาพว่านายกรัฐมนตรีเพื่อไทยปฏิบัติหน้าที่ภายใต้อำนาจหรือยอมศิโรราบต่อหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหรือไม่นี่หรือภาวะผู้นำของท่านผู้นำไปเจรจาความเมืองกับต่างชาติก็แสดงกิริยาศิโรราบต่อผู้นำต่างชาติอยู่เมืองไทยก็แสดงกิริยาศิโรราบต่อผู้นำไทยผู้นำไทยที่ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีแต่เป็นผู้นำพรรคเพื่อไทยส่วนนางพญาผู้นี้ยิ่งใหญ่เกินจะคาดเดาเพราะตอนเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยก็ใหญ่กว่าหัวหน้าพรรคด้วยภาพการก้มหัวคารวะของหัวหน้าพรรคต่อหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยพอขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคก็ใหญ่กว่านายกรัฐมนตรีที่เป็นคนของพรรคด้วยภาพนายกรัฐมนตรีก้มหัวคารวะหัวหน้าพรรคหอมกลิ่นความเจริญบันเทิงไทย
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ